ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้แก่พวกเราบอกว่าท่านทั้งหลายจงรำลึกถึงสิ่งที่จะทำให้พวกท่านนั้นตัดขาดละทิ้งจากความเพลิดเพลินบนดุนยานี้นั่นก็คือนึกถึงความตายให้มากๆท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงเตรียมตัวให้พร้อมที่จะพบกับความตายด้วยกับการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความอิคลาสอย่าได้ตั้งภาคีอย่าได้ทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ากอลัลลอฮุตะอาลายะบนะอาดัมท่านรอซูลบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าโอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ยอินนะกะลาอะตัยตะนีบิกุรอบิลอัรฎิคอตอยาหากว่าเจ้าได้มาหาข้าโดยที่มีความผิดเต็มหน้าแผ่นดินนะครับซุมมะละกีตะนีลาตุชริกบีชัยอาละอะตัยตุกะบิกุรอบิฮามัฆฟิเราะห์แล้วการที่เจ้ามาหาข้านั้นเจ้าไม่ได้ตั้งภาคีไม่ได้ทำชีริกต่อข้าแต่อย่างใด ความผิดที่เต็มพื้นดินนั้นข้าจะอภัยให้แก่เจ้าทั้งหมดท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงเตรียมตัวให้พร้อมที่จะพบกับความตายด้วยกับการรักษาขอบเขตสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดมาให้แก่พวกท่านอย่างสมบูรณ์เพราะท่านเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวัลฮาฟิซูนลิฮุดูดิลลาห์วะบัชชิริลมุมินีนและบรรดาผู้ที่รักษาขอบเขตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายและจงแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ที่ศรัทธาท่านพี่น้องที่รักทั้งหลายท่านทั้งหลายจงเตรียมตัวให้พร้อมที่จะพบกับความตาย